สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ มาเจอกันอีก นะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับช่องแสนสบายพามายอดนิยมนะครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้นะครับก็มี เหรียญนะครับเจริญพรนันข้างนะครับที่ติดค้างพี่น้องไว้ตั้งหลายอาทิตย์แล้วหลายสัปดาห์แล้วนะครับพี่น้องครับ ก็มี พิมพ์2มาให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับ นะพิมพ์2ก็จะเป็นนะครับ เจริญพรขอบนะครับพี่น้องครับ เจริญพรขอบ ต่อขอบนะครับ ปลุกเสกนะครับรายการปลุกเสกอะ มือเดียวกันนะครับวันที่16นะครับเดือน6พ.ศ. 2566นะครับนะ เป็นพิมพ์2นะครับที่ ว่าจะมารีวิวให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับนะ รายละเอียดก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องนะ รายละเอียดก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ ต่อขอบนะครับหันข้างเจริญพรบนนะครับ ต่อขอบหันข้างเจริญพรบนนะครับ หลังยันหาคือกันนะครับพี่น้องครับ หลังยันหาคือกันนะครับ สร้างกุฏิสงฆ์นะครับ โดยประมาณก็ สิประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหลายเนื้อนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับน้ำทองแลน เต็ม หน้าหลวงปู่เลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับพี่น้องนะอัน พิมพ์แรกนะครับพิมพ์นิยมก็จะเป็นพิมพ์ขอบเรียบนะครับ พิมพ์นิยมก็จะเป็นพิมพ์ขอบเรียบนะครับเจริญพร บนนะครับ หันข้างหลวงปู่พัดนะครับ นี่นะครับ ผมก็เก็บสะสมไว้หลายอยู่นะครับนะ40-50 โกงนะครับ รายการฝัง พลอยนะครับ อยู่สังกตินะครับก็มีนะครับต่อโคดศาลานะครับสองข้าง นะครับ รายการพิเศษนี่จะต่อกรรมการนะครับพี่น้องครับ นะเหรียญจะต่อกรรมการนะครับ ต่อกรรมการข้างบนนี้นะครับนะ นี่นะครับ กรรมการนะครับ เหรียญรุ่นใหม่ๆก็หลายนะครับบ่ทันได้มีเวลามารีวิวปานใดนะครับพี่น้องยากนำงานอยู่นะครับ นะ ก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับมารีวิวให้พี่น้องเรา ได้รับชมกันนะครับ ผมก็สิ ให้พี่น้องได้เบิ่งไปจักอีก 3-4 นาทีนะครับผมก็สิลงไลฟ์แล้วนะครับ นะก็คือเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องเรา ได้รับชมกันนะครับนี่ครับ เอามาเทียบกันให้เบิ่งจั่งซี้เลยนะครับ พิมพ์นิยมนะครับการนิยมทั้งสองแหละนะครับพี่น้องครับ นิยมทั้งสองแหละนะครับ นะ ต่อไปนี่จะหายากนะครับก็คือเจริญพรบนแหละนะครับ สร้างแค่300กว่าลังนะครับ40,000กว่าเหรียญละรวมเบิดนะครับบ่ถือว่าหลายนะ บ่ถือว่าหลายนะครับ40,000กว่าเหรียญ หมุนเวียนในระบบนี่บ่ถึง 20,000เหรียญดอกนะครับเห็นเล่นๆกันอยู่นี่ส่วนมากสิพากันเก็บ ยกลังกันนะครับเก็บยกลังกันไว้เบิดแล้ว นะครับไว้ถ้าออกมาปล่อย อีกพู้นละจัก 2-3 ปีเขาเล่นกันแท้ละพี่น้อง นะครับเขาเล่นกันแท้ๆละ นะเห็นบ่เจริญพรบนนะพี่น้องเบิ่งไว้เลยนะครับ นะทองแดงพายเงินนี่ 4-5 พัน 6,000นะครับนะ อันนี้ก็เก็บคือกันนะครับพี่น้องครับนะเก็บตาม ความชอบเก็บตามกำลัง ศรัทธา เก็บตามกำลังทรัพย์เจ้าของนะครับพี่น้องครับนะ เก็บแพงก็บ่มีเงินกินข้าวนะครับ เก็บจั่งซี้ล่ะนะครับหยอดกระปุกไว้นะครับ นะบ่มีตกนะครับพาหลวงปู่เล่นกันคุมื้อนี้นะครับ นะ มีแต่เหรียญสวยๆนะครับ นะผมจะไล่ให้เบิ่งนะครับค่อยไล่ไปเบิ่งนะครับ วิดีโอนี้ก็จะเอาลงไว้นี่แหละนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาลงไว้คือเก่า นะครับผม บ่อยากจะ บันทึกคลิปนะครับก็ มันได้ไล่ได้แล้วนะครับไล่ได้แล้วก็ พยายามมาลงไล่ให้เบิ่งนะครับลงไล่ให้พี่น้องเรา ได้รับชมกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อชนวนนะครับ ห่วงเชื่อมนวะนะครับเนื้อชนวนห่วงเชื่อมนวะนะครับพี่น้องครับ สวยคมนะครับ ชนวนห่วงเชื่อมนวะนะครับ นะครับเดี๋ยวผมไล่เบิ้งนะครับประมาณ 2-3 นาทีผมก็จะลงไล่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เหรียญชนวนนี่ก็ ประมาณ500-600แล้วนะครับ เปิดใหม่ๆ200กว่าบาทนะครับพี่น้องครับเนี่ยออกมาใหม่ๆ200กว่าบาทเดี๋ยวนี้ ลงเป็นเบิดนะครับ ลงเป็นเบิด ก็เก็บไว้จังซี่แหละนะครับ เก็บไว้แล้วก็มาลงให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ สร้างกุฏิสงฆ์นะครับวาระชัดเจนพิธีดีนะครับพี่น้องครับ พิธีดีวาระชัดเจนนะครับหลวงปู่เป็นคนปลุกเสก นะหลวงปู่เป็นคนปลุกเสกเองนะครับ สร้างกุฏิสงฆ์นะครับนะ นี่นะครับ พิมพ์ขอบกับพิมพ์ขอบเรียบนะครับ พระกับพิมพ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าต่างกันแค่ขอบ นะครับต่างกันแค่ขอบและกับจำนวนการจัดสร้าง นะครับ ลังหนึ่งจะมีประมาณอยู่อย่างละ5เหรียญนะครับอย่างละ5เหรียญ นะครับ สวยๆนะครับยันสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ นะ มาเบิ่งย้อนหลังเอานะครับผมจะลงคลิปไว้เบิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ เอาพี่น้องครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากนะครับพี่น้อง กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับกับทางช่องแสนสบายพระใหม่ยอดนิยมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่น้องท่านใด นะครับเข้ามารับชมเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ด้วยอำนาจบุญบารมีนะครับของหลวงปู่พัดนะครับก็จงดลบันดาลให้นะครับพี่น้องเฮาทุกท่านทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใด ก็ ให้ประสบผลสำเร็จนะครับไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวเบิ่ง ย้อนหลังเอาก็ได้เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งนะครับนะตามสัญญาไว้นะครับก็คือเอามาเทียบกันให้เบิ่งแล้วนะครับพิมพ์ขอบกับพิมพ์ขอบเรียบนะครับนะ มี2พิมพ์นะครับ ที่ลงคลิปไปก็ เป็นพิมพ์นี่นะครับ นะ เป็นพิมพ์ขอบนะครับบ่แม่นพิมพ์ขอบเรียบนะครับนะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ